อยากจะเล่นแบบ GTA V มากเลยครับ ไว้ว่าในอนาคตเราคงได้ซื้อมาเล่นกันนะครับ เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเหมือนเดิมครับ Night Studio นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Grand Theft Auto SA นะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วกับเกมนี้ครับเพราะว่าเป็นเกมในวัยเด็กเลยนะครับผมเอ้าก็แบบว่าเกมในวัยเด็กเลยนะครับวันนี้จะมาแจกตัวเกม mod นะครับนี่เราขอโหลด save ไปก่อนนะครับผม ซึ่งตัวเกมตัวนี้เป็น mod อนิเมะนะครับแล้วก็ลงรถไปเยอะแยะเลยแล้วก็ท่าเดินแบบGTA ไอ้นั่นอะ GTA V อ่ะ นี่แล้วก็มี mod ตัวละครเยอะแยะเลยนะครับ skin ก็รู้สึกว่า M4 น่าจะลงมาด้วย นะครับผมอ่ะเครื่องบินมึงรีบๆบินผ่านสักทีสิ นะครับก็เครื่องบินก็บินผ่านไปแล้วครับไม่รู้วันนี้เป็นอะไรกูอัดคลิปที่ไรเครื่องบินแม่งมาทุกทีเลยครับนะวันนี้ก็มาอยู่ใน Grand Theft Auto San Andreas นะครับผมซึ่งผมได้ลง mod มาเว้ยแบบถนนนั้นแม่งดู HD เลยเนาะนี่แต่แบบ เดี๋ยวว่าจะไปลงบ้านนี้ด้วยแหละนะครับเดี๋ยวขอต้องหาก่อนนะครับผม โอเคเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับภาคนี้นี่จะเป็นแบบ mod ภาพสวยด้วยนะครับผม นี่ก่อนเข้าเกมมันจะเป็นภาพอย่างนี้ก่อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่พอเรากดชิปกับ F12 ปุ๊บ ภาพมันก็จะแบบแลดูสวยขึ้นมานิดนึงนะมันจะมืดนะครับผมนี่เลยพอกดแล้วปุ๊บให้เรากดนี่ครับตัว H กับเลข7นะครับผมเลข7บนปุ่มตัว Y นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับเพื่อเป็นการเสกรถนะครับผมมันจะเป็นหน้ารถอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมได้ลงมอสมาเยอะมากเลยเว้ย ลงกันแบบจำไม่ได้อะนะครับ ก็ จำได้แค่นี้แหละว่าลงมาแค่นี้นะครับแล้วก็มีรถอีกหลายคันเลยนะครับ นี่ เท่มากนะครับฮอนนี่เท่มากเลยครับ ดูครับ เท่มาก โอเคไป เอ้ยเวียนหัว เวียนหัวเว้ย โอเคเมื่อกี้เครื่องบินแม่งบินมาอีกแล้วครับก็เลยนะครับเสียงดังมากไม่รู้บินอะไรไม่รู้บินอะไรกันบ่อยๆแล้ว3ลำแล้วเนี่ยใน5นาทีเนี่ยครับกูนั่งอัดมาหลายรอบ โอ๊ย อ้าว หล่นแล้วลุกยังไงวะเนี่ย ก็โอเคนะครับเรามากันต่อเลยนะครับเมื่อกี้เราได้เสกหออาปาเช่ไปบินเล่นกันแล้วนะครับผมนี่เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้โดยการกดแท็บนะครับผมแล้วก็ลูกกิ้งเมาส์ครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะครับ เลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะครับค่อยๆเลื่อนนะครับมีหลายตัวมาก คือถ้าได้ยินเสียงอะไรเสียงดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ผมถอดเคสนะครับคอมผมไม่ได้ใส่เคสแล้ว <laughs> มันพังบ่อยนะครับก็เลยถอดเคสเล่นแม่งเลยครับ นะครับนี่มีตัวละครเยอะแยะเลยนะครับนี่จาก Sword Art Online ด้วยนะครับผมเขาชื่ออะไรว่ายูกิ นี่ก็มิคุฮาซึเนะมิคุนะครับผมในชุดกิโมโนน่ารักนะครับนี่ก็ชุดฮาโลวีน นี่จาก Hyper Dimension นะครับผมแม่มดอันนี้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับไม่เคยดูครับ นี่อควาครับจากเรื่องโคโนซึบะนั่นเองนะครับ ชอบดูมากเลยว่าเรื่องเนี้ยแล้วก็มี skin อะไรกว่า นี่มีน้องสาวของเนปจูนด้วยครับชื่ออะไรว่าเนปเกียร์มั้ง นะครับจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีนี่ เนปจูนแบบลอยได้นะครับนี่ โลลิคอนก็มาครับ น่ารักเลยครับสวัสดีครับสิลูก แล้วก็มีผมขาวนะครับโอเคแล้วก็มีนี่ นี่ แล้วก็มีคาบุโตะอีกครับ Dark คาบุโตะนะครับผมนี่ก็เป็นคาบุโตะนะครับนี่จะเป็น Hyper คาบุโตะนะครับผม แต่คือมันไม่แปลงร่างเป็น Hyper คาบุโตะนะครับอันนี้ก็เป็น skin จากGTA V นะครับก็ลงมา เยอะพอสมควรนะครับนี่ก็แถมให้คุรุมิด้วยนี่อควาก็มานี่ จากสองพี่น้องยาไมจากเรื่องเด็ดอะไรก็มานะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะครับผม โอเค นี่เรามาเล่นคุรุมิกันดีกว่านะครับตัวละครที่ผมชอบเลย เอาเพลงมา1 2 3 สูด นะครับก็ <laughs> นะครับก็เรามาเสกรถกันต่อเลยดีกว่าครับมีรถอะไรมั่งนะครับผม ผมว่าน่าจะลงรถเท่ๆมาไว้แล้วล่ะ นะครับ ลงอะไรมามั่งวะฮอก็ลงมาครับ ยิงได้ด้วยนะครับยิงตัวไหนวะ ลืมครับ <laughs> แล้วก็มีรถ มีเยอะมากอะนะครับนี่ เท่มากนะครับเป็น เรามาดูความต่างก่อนเปิดกับหลังเปิดดีกว่าอันนี้คือ ตอนนี้ก็คือก่อนเปิด mod นะครับผม mod ภาพสวยนะครับ พอเรากดชิป F12 ปุ๊บ ว้าภาพสวยเลยครับ เราสามารถ กดเสกรถได้ในการ กดตัว H แล้วก็เลข 7 บนคีย์บอร์ดนะครับผม มีอะไรอีกมั่ง ก็เดิมๆนะครับ รถมันจะแบบมันแลดูเงาๆนะครับ ก่อนเปิดนี่ก็จะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับผมโอเคพอเปิดปุ๊บมันก็จะแบบดูเงาขึ้นมามีสง่าราศีมานิดนึง <laughs> นะครับก็ดูมีสง่าราศีนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีรถอื่นมากอีกโดยการกดหน้านี้นะครับมันมีหลายคันมากอ่ะ ผมอาจจะรีวิวมาไม่หมดนะครับก็ลองไปเสกกันดูได้นะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับผม นี่ เอา burn ยางหน่อย เอา burn ไงวะ <laughs> รู้สึกว่ารถมันจะแรงด้วยนะครับ นี่ โอเคครับ เครื่องบินแม่งก็บินผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือแม่งบินไม่รู้อะไรบ่อยๆนะครับ เรามาเสกรถกันต่อเลยนะครับผม เมื่อกี้เราเสกคันนี้ไปใช่ไหมเรามาเสกเปิดประทุนมั่ง นี่แม่งพร้อมซิ่งกับปอร์เช่เนี่ยไป เปิดเพลงหน่อยนะครับ เอ้ยอย่าไล่ดิ วันนี้มารีวิวครับ เปิดเพลง เพลงไม่มาครับ อัพเพลงมา นี่ก็รีวิวรถนะครับ ไม่ได้แบบกูจะโชว์ขับเก่งอะไรแต่อย่างใดครับ ขับทีนี่กวาดลานนะครับผม มี3กวาด3เลนเลยครับ กดตัว H กับเลข7เอ้ย เฮ้ย ทำอะไรวะ ดิ้นกระเดวเลยมึง ทำไมเสกรถไม่ได้วะ ทำไมเสกรถไม่ได้อะ เอ้า งงเลยครับ อยู่ดีก็เสกรถไม่ได้นะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า อยู่ดีแม่งเสกรถไม่ได้เฉยเลยครับ แล้วก็มีหลายคันมากนะครับ ได้ลงฮอลงอะไรไปเยอะแล้วแหละ ลองไปดูกัน เพลงมาแล้ว คันนี้ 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 คันนี้เว้ย ชอบคันนี้มาก เปิดสิ เอ้ย สวัสดีครับจ่า ไป นี่ครับ ก็รถมันจะแบบดูเงามากเลยนะครับ ก็ เงามากนะครับ เพลงนี่มาจากไหนครับ คือไม่ได้เอาตัดต่อมาใส่เลยนะครับ มันมาของมันเองครับ ก็ลงแท็กเสียงมาแหละนะครับผม ใครที่อยากดูแท็กเสียงก็ไว้รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะสอนวิธีลงเพลงพร้อมวิธีใช้เลยนะครับผม ละเอียดแน่นอนครับ ใช้ได้นะครับ ไม่พลาดนะครับ คลิปหน้านะครับ ถนนก็แบบดูแบบ แลดู HD มาก เอ้ยจ่า ให้กูรีวิวให้เสร็จก่อน ว่านะครับ เอ้ย เช็คว่ามึงอะไรวะ อะไรวะ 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 ปักห่าเอ้ย มันแบบว่ามันไม่มันเหมือน GTA V เลยนะครับ อยากจะเล่นแบบ GTA V มากเลยครับ ไว้ว่าในอนาคตเราคงได้ซื้อกันมาเล่นกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละนะ เพราะว่ามี skin เยอะมากนะครับ ใช่ไหมคุณรุมิจัง คือแบบตัวเกมที่ผมแจกนี้มันนั่งลง mod เอง อัพเองเลยนะครับนะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ เอาไปแจกต่อก็ฝากให้เครดิตผมนิดนึงนะครับผม โอเค ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเสียงแบบว่าเสียงครบเลยนะครับ ฉาก cutscene ก็มีเสียงด้วยนะครับ ก็เป็นตัวเกมแบบตัวเต็มอะเนาะ จะต่างจากที่ตัวไม่เต็มมากนะครับ ซึ่งตัวไม่เต็มเนี้ยนะครับ บางทีอาจจะไม่มีแบบว่าไม่มีเสียงในฉาก cutscene นะครับผม นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเต็มที่มีฉากใน cutscene นะครับ ก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะชอบเล่นตัวเต็มมากกว่านะครับ โอเค ถ้าตายกูนี่แบวมาก ก็บ๊ายบายครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย